วันนี้ก็มาอยู่กับกัปตันนะครับในห้อง Friend Master นะครับแล้วก็คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปที่ผมเจอชื่อเขาอ่านว่าอะไรนะดีโดบิหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเป็นนักแข่งหรือเปล่าแต่ว่าเขาได้ top 1ของทัวร์นาเมนต์ Marvel Rivals นะครับ แล้วก็เป็นคนเกาหลีที่เล่นบักกี้เก่งด้วยแต่ว่าดันอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับคือผมเนี่ยจะชอบเจอแต่ฝั่งตรงข้ามแบบตึงๆตลอดเลยไม่ว่าจะเล่นกี่เกมก็แล้วแต่ ส่วน comp เนี่ยแทงฝั่งนั้นกับฝั่งเราเหมือนกันเลยนะครับมีฮัก2คนกับ กัปตันเหมือนกัน เริ่มมาดูเหมือนว่าเราจะต้องเสีย point ให้เขาไปก่อนนะครับ เมื่อกี้เขาบุกเข้ามาหนักมากแล้วก็มีนามอคอยช่วยกันตัว dive แบบผมด้วยนะครับ ทีมเราเนี่ยเหมือนจะไม่ค่อยมีตัวที่แบบว่าคอยยิงปลาหมึกนะครับ ตอนนี้มูไนท์เขา ulti มานะ โหทำลาย ulti ล็อกเก็ตไปเลยครับ เพิ่งใช้เมื่อกี้นี่เอง ตรงนี้เหมือนจะยังเข้าไม่ได้นะครับเพราะว่าเพื่อนยังติดกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ล็อกเก็ตเขา ulti มาแล้วด้วย เห็นหมึกก็ต้องมาทำลายก่อนนะครับ ไม่งั้นมันจะเล่นยากนะครับ มี ulti ลูน่าเติมเข้ามาอีก วันนี้กลับมาช่วยทีนิดนึงนะครับ เปิด ulti วิ่งมาแตะมือกับเพื่อน เพิ่มเลือดให้เพื่อนก่อน พอเขาโดนฮักฝั่งนั้นได้เข้ามานะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคุณดิโรบี้เนี่ยเขา ไม่ได้เล่น DPS นะครับเขาไปเล่นฮักแทน ซึ่งก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าทำไม แต่ผมคิดว่าดีแล้วแหละคือถ้าเขาเล่น DPS เนี่ยอาจจะ ตึงกว่านี้นะครับ กัปตันเขาโลมาก พยายามเล็งก่อน แต่ว่าเขาหนีไปได้นะครับแล้วก็มี support มาเติมให้ละ กัปตันก็จะมาล้วงทีมเราบ้าง ตรงนี้เราเสีย sup ไป2คนเลยครับ ไม่ดีละ ผมเหมือนในเมื่อกี้ low มากนะครับแต่ว่าเก็บเขาไม่ได้นะเพราะว่า passive ไอ้ปาโลผมหมดแล้วเมื่อกี้ แล้วก็ไม่มี skill ต่อด้วย เหมือนว่า เกมแรกเนี่ยจะต้องปล่อยไปก่อนนะครับแล้วก็จบรอบที่1ไปครับเดี๋ยวมาต่อในรอบที่2เลยครับฝั่งนั้นเขาก็ยังคงเล่น comp เดิมนะครับ team up เดิม เนี่ยข้างหลังฟรีต้องมาไล่เขาก่อนโอเคมูนไนท์เขาเสียไปแล้วคนหนึ่งตอนนี้ได้เปรียบแล้วครับเป็น6-5ตรงนี้เปิด ulti เล่นมาเลยนะครับหวังว่าแบบจะเก็บ support เขาให้ได้นะ นี่เรียบร้อยครับ ลูน่าตายแต่ว่า ไอรอนแมนเราก็โดน กัปตันเขาเก็บไปเหมือนกัน นี้ผมขึ้นมาเอา beacon ก่อนนะครับเมื่อกี้เห็นแล้ว หมึกหายไปแล้วก็ไปไล่ support ต่อเลย เอานามอก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เขาใช้โล่ไปแล้ว มาที่ sup ต่อครับ กัปตัน low มากตอนนี้ โอเคเรียบร้อย เหลือแค่ฮักคนเดียวที่ point ครับ ตรงนี้ก็รอ set up ไปก่อนนะครับระหว่างที่รอทีมนั้นเขาวิ่งเข้ามาเนี่ยผมก็จะอ้อมไปวิ่งข้างหลังนะครับ เข้าไปข้างหน้าเนี่ยคงไม่ดีเท่าไหร่ หาจังหวะรอ sup เขายืนแยกนะครับแต่ถ้าเห็น beacon ก็ทำลาย beacon ก่อน โอ้โหแล้วตรงนี้นะครับ เมื่อกี้แบบว่าคือ low จะจัดอะ แต่ว่ายังรอดมาได้นะครับ ถือว่าสร้าง space ให้เพื่อนเยอะมากเมื่อกี้ กัปตันเขาหนึ่งเองครับ แต่ว่าตามไปเก็บไม่ได้นะ ไม่มี skill ครับ ตรงนี้ก็พยายามถ่วงแถวๆนี้ก่อน กัปตันเนี่ยเขาเข้ามาคนเดียวแต่ว่าเรามีฮักคอยช่วยแล้วเพราะงั้นผมรู้สึกว่าคงไม่น่าเป็นไรหรอกตรงนี้เปิด ulti มาเลยครับเพราะว่าเพื่อน low มาก เปิด ulti แล้วก็ไปไล่แนวหลังต่อ ลูน่าก็ตายเรียบร้อยครับ ล็อกเก็ตต่อเลยนะครับเพราะว่าเขา low มากเรียบร้อย นามอครับรอเขาใช้โล่ให้เสร็จแล้วก็ไล่ต่อ กัปตันพยายามที่จะวิ่งเข้ามาแตะ point นะครับ ดีนะครับที่ฮักเขากลับร่างเดิมก่อนที่ลูน่าเขา ulti มาช่วยฮิวให้เมื่อกี้ โอ้เมื่อกี้เสียดาย ล็อกเก็ตมากครับ เห็นหมึกก็พยายามทำลายก่อน นามอโลมากครับจังหวะนี้ เล็งกัปตันก่อนนะครับ เพราะว่าเขาจะตายแล้ว แล้วก็เป็นตัวที่แบบว่าห่วงไฟได้นานด้วย แล้วก็จบราวที่2ไหมครับ ตอนนี้ก็ตีเสมอขึ้นมา 1-1
This nightmare. Hostile forces incoming. That's the boost I needed. What on earth has Namor done now? Behind you! Stand down! The foul beast died a stranger to my kingdom. Welcome. Assemble!
ตันเขาติเข้ามาในแบบว่าจะถมเข้ามาข้างในเต็มที่แล้วนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะยึด พอยต์แรกไปด้วย แต่เขาว่าทำได้สำเร็จครับ
If you want off the field, just say so.
ตรงนี้คือต้องรอ regroup อย่างเดียวเลยครับ ทำอะไรไม่ได้ละ
That's the boost I need.
รอเพื่อนมา reset ใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวค่อยบุกเข้าไปพร้อมกัน ตอนนี้ผมมี ulti เล่นแล้วด้วย จริงๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าใคร แบบว่า ต้องเป็นแบบ role ไหนถึงจะมี แบบมีหน้าที่ที่แบบว่าเคลียร์ปลาหมึก แต่ว่า อันนี้ผมว่า ถ้าผมเห็นเนี่ยผมก็จะไปเคลียร์ให้เองนะครับ เพราะรู้สึกว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยเล่นยากกว่าเดิมแน่นอน
Battlefield medicine.
โอ้โห แต่ว่าวูฟคนนี้ครับเขาโฉบพี่ฮักเรานะครับ ตก ไปแล้วครับ แล้วก็เหมือนจะเล่นแบบเล่นตกอย่างเดียวเลยนะวูฟคนนี้ แล้วเราก็กลับมายึดไปได้นะครับ เพิ่งจะได้นะตอนที่เขาได้ไป 67% แล้วครับ
I'll be shipshape in no time. Careful, Namor's called in friend. Squid soldiers down. Now onto their king.
หมึกพังไปแล้วครับ โอ้โห นามอโลมาก แต่ว่ามีฮิวมาช่วยพอดี เนี่ย ถ้าเมื่อกี้เขาไม่มีโล่นะ ผมว่านามอเสียไปแล้ว แล้วพอนามอเสียเนี่ย เราน่าจะได้เปรียบ เพราะมันไม่มีตัวกันแบบ ตัวน่ารำคาญอะ เนี่ย แต่พอมีหมึกแบบเนี้ย สู้ยากเลยครับ น่าจะเป็นไฟท์สุดท้ายแล้วนะครับ เพราะว่าเขาจะยึดได้แล้วเนี่ย ตรงนี้ก็ต้องเข้าแล้วครับ ทีมเราเก็บไปได้คนหนึ่งด้วย เก็บเป็น sup ไปด้วยนะครับ ทำให้เขาเหลือ sup แค่คนเดียวเท่านั้นลูน่า โอ้โหแล้วลูน่าเปิด ulti ขึ้นมาพอดี เนี่ยครับวูฟเขาก็โฉบพี่เขียวเราลงไปอีกแล้วนะครับ นี่เปิด ulti เล่นมาเลย เห็นมือก็ทำลายเหมือนเดิม ตรงนี้เมื่อกี้อดัม low มากนะครับ ถ้าเขาไม่มีแบบว่าโซบาลกับลูน่าคอยช่วย heal เนี่ย น่าจะเก็บเขาไปได้นะครับ โอ้โห แล้วจังหวะนี้ ทีมเรา C9 ครับ อันนี้ผมน่าจะพลาดเองด้วยครับ ลืมดูเวลา overtime ข้างบนแล้วก็เข้าไป dive เขานะครับทำให้เราแพ้ไปเลย แต่ว่าก็ถือว่าเป็นเกมที่แบบว่าได้ทดสอบฝีมือตัวเองนะครับ ว่าเราก็ยังสู้เขาได้อะถึงแม้เราจะเจอแบบ top 1ของทัวร์นาเมนต์ทีมนั้นก็เขาก็มีแบบ top 500 ด้วยนะครับ ทั้งกัปตันทั้งรักฝั่งนั้นนะทั้งคู่ต่างก็เป็น top 500 นะครับอ๋อแล้วก็ใครที่อยากได้อีโมจิน่ารักน่ารักแบบนี้นะครับ ไว้ใช้ในช่องแชทไลฟ์สดใน stream หรือว่าในคอมเมนต์นะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณ member ทุกๆคนที่คอย support มาโดยตลอดนะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบนะครับ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ